พี่เกลหันมาหน่อย <laughs> ร้องไห้ทำไมครับร้องไห้ทำไม บอกสิร้องไห้ทำไมครับ นี่ตอนนี้ทำไว้น้ำแดงแล้วใช่ไหมครับ ข้างในขวดมีอะไร ข้างในขวดมีอะไรครับ มีอะไรครับบอกแม่สิ น้ำอะไร น้ำแดงกับน้ำแข็ง <laughs> ใช่ไหมไหนขอดูหน้าหน่อยจี ไหนขอดูหน้าไม่ใช่หน้าน้องทันน่ะร้องไห้ทำไมครับร้องไห้ทำไม บอกสิร้องไห้ทำไมครับ ง่วง
เปลี่ยน
อ๋ออยากเปลี่ยนทีวีใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ทำมาเปลี่ยนเยอะแล้วคุณแม่ก็เลยไม่ให้เปลี่ยนใช่ไหมครับ โอเคทำมาง่วงนอนใช่ไหมพี่เกลน้องง่วงนอนไหมคะพี่เกล
น้องบอกว่าไม่ง่วง
แต่ว่าน้อง ง่วงไม่ไหวแล้วทุกคน ตอนนี้ง่วงมากแต่ไม่ยอมขึ้นชั้น2ไปนอนนะคะ ห้องอยู่ข้างบนเนาะยังไม่ยอมขึ้นเลยทุกคนนะคะร้องไห้งอแงคุณแม่มากเลยนะคะ เมื่อกี้เนาะ ส่วนพี่เกลลี่ก็ทำการบ้านอยู่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมของเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เย้พี่เกลทำการบ้านเสร็จแล้วพี่เกลหันมาหน่อย <laughs> นี่ อันนี้ใครทำให้ธันวาครับ ขวดน้ำแดงใครทำให้ครับ พี่เกลอันนี้เป็นน้ำแดงเฮบูบอยนะคะ ทุกคนสามารถกินได้นะ ไม่ใช่แฟนต้าเนาะไม่ใช่น้ำอัดลมนะคะ ก็เลยกินได้คุณแม่ก็เลยให้กินนะ นี่ดูสิคนง่วงนอนไม่ยอมนอนงอแงคุณแม่เลย เอ้ยมันมีน้ำแข็งด้วยพี่เกลใส่น้ำแข็งให้หนูด้วยอะใช่ไหมครับ
ใช่ไง
ใช่ไงแต่ที่หลังห้ามงอแงต้องพูดกับคุณแม่ดีๆเข้าใจไหมครับ
โอ้
โอเคเก่งมากห้ามร้องแล้วนะไม่ร้องแล้วนะเข้าใจไหมเดี๋ยวกินน้ำแดงเสร็จขึ้นห้องไปนอนเลยโอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคเยี่ยมทำเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนเยี่ยม